เป็นที่สนใจกันอย่างต่อเนื่องสำหรับชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ลงสมัครผู้ว่ากทมขวัญใจแฟนๆ อย่างที่เราทราบกันดีว่าเจ้าตัวเคยทำงานรับใช้บ้านเมืองมาอย่างต่อเนื่อง แถมยังเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้วด้วย เรียกได้ว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับเขาคนนี้ นับว่าเป็นที่รักของใครหลายคนอยู่ไม่น้อย ด้วยความที่ค่อนข้างจะเป็นกันเองเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริง จากที่เราได้เห็นในช่องทางโซเชียลอยู่บ่อยครั้งว่าเจ้าตัวนั้นมักจะออกไปพูดคุยกับหลายๆคนโดยท่าทีที่น่าเข้าหาก่อนหน้านี้ตอนที่ยังรับหน้าที่อยู่ในกระทรวง ใครๆก็ต่างมองว่าเจ้าตัวนั้นเป็นนักการเมืองที่ดูสตรองเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าจะงานอะไรก็ทำออกมาอย่างเต็มที่ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าชีวิตส่วนตัวของเขาคนนี้นั้น เจอเรื่องราวมามากมายเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องของบุตรชายสุดที่รัก อย่างแสนปิติที่เจ้าตัวนั้นมีความไม่เหมือนคนอื่นตั้งแต่เล็กๆ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการได้ยินที่ไม่ได้ยินมาตั้งแต่เล็กๆ ต้องใช้ภาษามือในการสื่อสารรวมไปถึงการเรียนซึ่งคุณพ่อนั้นก็พยายามที่จะเรียนรู้พร้อมกับบุตรและปรับตัวในหลายๆเรื่องให้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เมื่อถามถึงมุมมองความรักต่อภรรยา ปิยดาสิทธิพันธุ์ สำหรับผมเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันและผูกพันกัน ไม่เฉพาะคู่รักหรอก ผมว่าความรู้สึกดีๆนั้นก็มีกันทุกคน ถามว่ารักเขาที่ตรงไหน ผมรักเขาตรงที่เขาเป็นคนเรียบร้อย เรียบง่าย และเขาก็รักเรามาก คอยดูแลเรา ดูแลลูกอย่างดีมากๆผู้ชายที่ดูภายนอกแข็งแกร่งเมื่อเจอกับความรักเข้าไป ก็ทำให้ดูเป็นคนอ่อนโยนไปได้เหมือนกัน ขอให้มีความสุขในวันแห่งความรักนะคะ